เขาใน
พี่พี่เอาจาก
ช่องพี่สปริงแท็บนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ย
แล้วผมก็อัปเกรด
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบ
มันไม่เห็นขึ้นอัปเกรดเลยนะพี่
ผมเนี่ยคือผมทำหนังแล้วแบบ
กดไปที่ปืนซ้ำเนี่ย
คือผมทำหนังแล้วนะทุกคนแล้วก็แบบ
ไม่ไม่
ปล่อยหนังออกมาแล้วจริง ๆ มันมีตัวอย่างให้ดูนั่นแหละแต่ว่าคือตัวอย่างมันไม่ตรงปกอะทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะแล้วแบบ พอผมลงปั๊บผมพบว่า แบบอะไรอะคือแบบผมพบว่าคลิป คลิป YouTube ของตัวเองอะคือแบบ ไม่ใช่สิคือคลิปแบบคลิปหนังอะมันแบบทำให้ดูแบบแนวนอนไม่ได้อะทุกคนคือแบบ คือต้องดูแบบแนวตั้งแบบเนี้ย ทุกคนแบบเนี้ย นี่นะทุกคน แล้วก็แบบทำให้แบบ แนวแล้วก็พอทำแนวตั้งก็ให้เป็นแนวนอนแบบตรงๆอ่ะทุกคน แบบนั่นแหละทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำหนัง แบบ
ตายเหรอ
ที่ผมทำหนังภาพไม่ชัดแล้วก็แบบ ทำหนังแบบ อะไรอะทำหนังแบบแนว แนวนอนแนวตั้งไม่ได้นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวแบบมีปัญหาอะไรดูผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออ
มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เย้ทำไม
ต้องผมก็จะขอโทษด้วยนะครับ